สวัสดีค่ะ วันนี้อินจะมาแบ่งปันในเรื่องของถ้าใครที่มีโทรศัพท์มือถือระบบ Android นะคะ อย่างสมมติของอินนะเป็น Samsung นะคะ ระบบ Android แล้ว มันขึ้นว่าเนื้อที่นะคะไม่เพียงพอ นะคะ เวลาเราสไลด์ลงมาเนี่ยมันจะมีรูปไฟล์ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ไฟล์ส่วนตัวตรงนี้นะคะ ที่มันขึ้นมาบอกว่าพื้นที่จัดเก็บเนี่ยกำลังจะเต็ม ซึ่งอาจจะทำให้บางแอปนะคะ บางฟังก์ชันเนี่ยช้าลง หรืออาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ ให้เราทำ แบบนี้นะคะ ก็คือขั้นแรกไปที่หน้าจอนะคะ ปกติเลยนะคะ ของโทรศัพท์มือถือแล้วกดไปที่ Samsung ตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นไฟล์ส่วนตัวของเราเป็นรูปไฟล์นะคะ กดเข้าไป อินทำแบบนี้ อินทำมาทำแบบนี้ประจำนะคะ แล้วก็ทำให้ไฟล์ค่ะมันลดลง ก็คือเข้าไปลบไฟล์ขยะที่มันเด้งเข้ามาในมือถือของเราอัตโนมัติอะค่ะ ตรงคำว่า Android นะคะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วในไฟล์ส่วนตัวนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่จัดเก็บภายในนะคะ ที่จัดเก็บภายในแล้วไปที่ คำว่า Android ซึ่งเราจะกดดูหาต่างๆพวกนี้เนี่ยหามันเข้ามาตัวแบบนี้ค่ะ มันเข้ามาไฟล์อะไรก็ไม่รู้นะคะ มันเข้ามาซึ่งอินจะลบทิ้งหมดเลย แล้วมันทำให้พื้นที่ในโทรศัพท์มือถือของเรา นะคะมันเยอะขึ้นนะคะ มันเพิ่มขึ้นนั่นเอง ให้เรานะคะกดตรงจุด3จุดด้านบนตรงนี้นะคะ ขวามือ แล้วกดคำว่าแก้ไขนะคะ แล้วติ๊กนะคะ ตรงคำว่า Android แล้วก็กดลบทิ้งไปเลยค่ะ ลบทิ้ง นะคะ337 ไฟล์ ลบทิ้งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปดูนะคะ พื้นที่ที่จัดเก็บเพิ่มขึ้นไหม เมื่อก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราทำมัน 15 นะคะ แต่เมื่อหลังจากที่เรากดลบ Android เข้าไปแล้วนะคะ พื้นที่จัดเก็บภายในของเรากลับมาที่ 14.79 นะคะ แล้วมันก็ไม่มีข้างบนตรงนี้นะคะ มันก็ไม่ขึ้นเตือนนะคะ ว่าไฟล์กำลังจะเต็มด้วยนะคะ นี่คือวิธีการ ทำให้พื้นที่ในโทรศัพท์ของเรานะคะ มีพื้นที่จำนวนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงรูปภาพตรงนี้นะคะ ตรงไฟล์แกลเลอรี่นะคะ ถ้าในขยะเราลบ ขยะนะคะ เราสามารถที่จะเข้ามา กดที่จุด3จุดแล้วเข้ามาที่ถังขยะเพื่อที่จะล้างตรงนี้ให้มันว่างนะคะ วาง ลบรูปตรงที่เรา ลบออกค่ะ ให้มันเป็นถังขยะที่ว่าง โทรศัพท์เราก็จะใช้งานได้ดีขึ้นนะคะ และมีพื้นที่เยอะมากขึ้นนะคะ ถ้าใครไม่ทราบตรงนี้นะคะ ลองไปทำดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ